ตอนนี้ถึงที่หน้าอุทยานภูกระดึงแล้วนะครับ
ไหวนะครับ
ฟานเขาดำมืดมาจากรอดได้คาดบ่คาดแต่ไปรู้จักเลย ต้องถามผมตามตามคุณตัว ถามผู้ใหญ่ขันคุณนะ แม่นบ่
แรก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 ๆร่างกายเรายังยังไม่ถึง ยังไม่ warm ยังไม่ warm
ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวหัวใจเต้นตาย
เหลืออีกนิดเดียว แค่สี่โล
โหสี่กิโล
<laughs> ซ้ำแฮกแรกก็เหนื่อยแฮก
สั่งแหกจริงๆ
จากซ้ำแฮกมาซัมบอน ทางเดินสบายมากครับ ทางราบครับ ไม่ชันครับ <laughs> ซ้ำต่อไปอ่านว่าอะไรเนี่ยซ้ำกกกอก ใช่หรือเปล่า
จากซัมบน เอ้ย จากซัมบอนไปซัมกกอก ทางไม่ธรรมดาเลยครับ <laughs> ซัมต่อไป ซัมก่อสร้าง สองร้อยเมตรครับ ไม่น่าจะลำบาก ใช่หรือเปล่า มาเอาใครครับ
มาคนเดียวพี่
อ๋อครับผม <laughs> เห็นเป้าหมายอยู่ลำไร <laughs> ถึงแล้วครับ ซัมกอซาง ต่อไป พร่านพรานแปร ร้อยสี่สิบเมตร เมื่อกี้ สองร้อยเมตร นึกว่าสบาย อันนี้ ร้อยสี่สิบ เมตร มันจะโหดขนาดไหนครับ ไปดูกันต่อ
แต่เดิน เดินเยอะสุดก็ภูกระดึงแล้วมั้ง
ใช่
ไกล <laughs> น้องน้องฟังอยู่
เราอุ้ยตกใจเลย
วันนี้พี่ต้นชวนยังไงถึงมาครับ
บอก
ไม่ไม่มาเจอกันระหว่างรถ
ไม่ เจอกับน้อง ที่ท่ารถ
ก็เลยชวนมาด้วย
มาด้วยกันเลย
เห็นว่ามาครั้งแรกไงก็เลยชวนมา
ครั้งแรก
ด้วยนี่นี่
ครั้งแรกของที่นี่
มีอยากถามคำถามต่อไปจะมาอีกไหมฮะ
ยังสรุปไม่ได้ค่ะ ไม่ไม่ปฏิเสธ
ตอนนี้บอกว่าไม่ต่อไปก็รู้
ตอนตอนลงไปอ่ะคิดถึง
ใช่ เป็นกันทุกคนอ่ะเออ
เป็นกันทุกคน
อยากมาอีกจังเลย
ผมก็บอกว่าไม่ตั้งแต่ครั้งแรกครั้งนี้ครั้งที่แปดแล้วเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทุกคนอ่ะ
เสียดายนิดนึง มาภูช่วงตุลาเขาบอกว่าฝนหน้าฝน ยังไม่เจอฝนเลยครับ เขาบอกไม่ตกมาเป็นเดือนแล้วครับ น้องท่าคงไม่เจอ
Why? No, it means I give the bad bean too. First bean.
อืม ร้อยสี่สิบเมตรเลย ถึงแล้วครับ พร่านพรานแปร ร้อยสี่สิบเมตรน่ะเหรอ โหดพอตัว
การยังไหม
ซ้ำต่อไปสามกกว่า
น้อย เงี้ยวเอาอันนั้นเนาะ อืม ก็มา ไปฟัง ถ้าผมมา กินอยู่ ของ แดงซ้ำ ฟังอยู่ลงได้แปดสิบกิโลยังว่าพอ แดงก็ต้องสี่สิบแก้วที่ มอนมาไงนะ ฟังในทีเริ่มนกผลนะ
ซำกกว้า ถึงแล้วครับซำกกไผ่ โอ้ตั้งแต่ซำนี้ไปรู้สึกลมจะเย็นมากเลยครับ ผิดกับซำที่ผ่านๆมาไม่มีลมเลย ถึงแล้วครับซำกกโดน ต่อไปซำแคร่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรครับ หลังแป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรครับ
ก็พอได้ ได้
ห้าบาทเลยก็จิ้งก็ห้าบาทก็ห้าบาท
แต่ว่าเห็นนั่นมาพร้อมกันกับอันไอ้ไอ้ไอ้ผู้กอบดิมันกันละยามมันกันละแต่พอดี
มันแม่นเนาะ พวกลูกแม่งมาแวบผมหัวผมมีเบอร์ตัวมาเดียว เดี๋ยวเอา ยักมือนี่แค่
ไม่บ่เสีย
บัว
ว่าเป็นหอดเศร้าอยู่ได้มื้อนี้นะ
เมื่อกี้ลูกหาบก็บอกทางนี้ทางลัดครับ เดี๋ยวลองไปดู
เอาหมุน เอา
ของดีๆป่ะเนี่ย
โอ้ ของเอาขี้ข้านอยู่แต่ผมมันบ่ขี้ข้านก็บ่เฮ็ดงานน่ะ เฮ็ดงานบ่ได้มื้อน่ะ
มันได้ไหม
หนูจะตามไปพี่ พี่อยู่ถึงวันไหน
รู้จักกันเหรอ รู้จักกันในเพจเนี่ย
ตั้งเวลาอยู่ป่ะ อ่ะเราก็ยังไม่ไม่เปลี่ยนแปลง ไปลงแล้วเราก็เดิน เดี๋ยวไปแวะ อาเมษา
หนึ่งสองสาม